สามสิบ กันยายนนี้ ขอพรขอบารมีพี่ไข่บ้านบุญ ขอได้ไหว้รับ ขอเลขเด็ด ของาน ขอความรักไปขอพี่ไข่บ้านบุญ พิธีพราหมณ์สวดมนต์มหามงคล สวดเชิญเทวดา สิบหก ชั้นฟ้า โดยพราหมณ์ประกาย ณ สงขลา เจริญพุทธมนต์ โดยพระเกจิ หนึ่งร้อย รูป สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ พิธีปลุกเสกวาระที่สอง เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีพราหมณ์เชิญดวงจิต ผูกดวงญาณบารมีพี่ไข่ลงประทับในมณฑลพิธี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเชิญองค์มหาเทพ เฉลิมฉลองหนุนบารมีดวงวิญญาณพี่ไข่ เวลา สิบเก้านาฬิกา พระสงฆ์หนึ่งร้อยรูป เจริญพุทธมนต์มงคล เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เปิดบ่อน้ำมนต์ ขอเลขเด็ดเลขมงคล พี่ไข่ให้รวย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แจกเหรียญพี่ไข่ สองพัน องค์ รับฟรีทุกท่าน อยากรวย อยากได้ อยากสำเร็จสมหวัง ต้องพี่ไข่บ้านบุญ
หากน้องมาขอพรในวันนี้ น้องมาขอพรในวันนี้ ขอได้ไหว้รับทันที ให้โชคดีมีชัย
อิติอิติกุมาโรไข่เศรษฐีเอหิจิตตังปิยังมะมะ
พิธีปลุกเสกอัญเชิญไอ้ไข่ กุมารเทพมหาบารมี ไอ้ไข่ใจบุญ ขอบารมีที่เทวสถานบ้านบุญ โบสถ์พราหมณ์โป่งตะขบ วังม่วงสระบุรี ปลุกเสกโดยจอมขมังเวททั่วฟ้าเมืองไทย มนต์บารมีสายเขาอ้อ พระเวทสายเหนือ ครูหมอธรรมสายอีสาน อาคมเข้มขลัง สายอโยธยา ปลุกเสก หนึ่งพัน พระเวท หนึ่งพัน พระคาถา บัญชาไอ้ไข่บ้านบุญอัญเชิญดวงจิตไอ้ไข่ลงประทับที่บ้านบุญ ขอได้ไหว้รับไปขอบารมีพี่ไข่บ้านบุญได้ทุกวัน สำเร็จสมหวังทุกเรื่อง ต้องขอพี่ไข่บ้านบุญโป่งตะขบ วังม่วงสระบุรี ต้องไปขอพี่ไข่ ของานให้สมหวัง ขอความรักให้สมใจ ขอเงินให้เสี่ยงโชคเลขในฝัน ขอได้ทุกวัน ต้องไปขอพี่ไข่บ้านบุญ ญาณบารมีไอ้ไข่เศรษฐี ไอ้ไข่บ้านบุญ ขอให้รวย รวยได้ดังใจ ขอความรักมีเสน่ห์หลงไหลของาน งานสำเร็จเร็วไว ต้องไปขอบารมีพี่ไข่บ้านบุญ หน้าแหล่งโบราณคดีโป่งตะขบ หมดหนี้ หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ต้องไปขอพี่ไข่บ้านบุญ ให้รวยล้นฟ้า ให้ชื่อเสียงโด่งดัง ให้คนรักเมตตา ให้หน้าที่การงานก้าวหน้า ต้องไปขอพี่ไข่บ้านบุญ ไอ้ไข่เศรษฐี ไอ้ไข่เมตตา ไอ้ไข่บ้านบุญ บูชากุมารเศรษฐีให้รวย ให้รัก ให้สำเร็จให้สมหวัง ต้องไอ้ไข่บ้านบุญ
หากน้องมาขอพรในวันนี้ น้องมาขอพรในวันนี้ ขอได้ไหว้รับทันที ให้โชคดีมีชัย
ว่าอ้ออ้อ
สีผึ้งอนันตเสน่หาวาจาเศรษฐี สุดยอดสีผึ้งได้นำว่านมหามงคลมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด มาผสมกับรังผึ้ง หนึ่งพันสองร้อย รัง พร้อมกับสีผึ้งโบราณ ที่เกจิอาจารย์เก่าก่อนได้ปลุกเสกไว้นำมาหลอมรวมกันให้เกิดเสน่หา ตบะบารมี พุทธคุณ เทวคุณ มหาคุณนิยม เป็นพลังสิทธิชัยชนะ ชนะทั้งปวง ทั้งเทวโลก พรหมโลก และมนุษย์โลก ได้นำว่านทั้งทุกภูมิภาค จากพันสำนักมาผสมรวมกับสีผึ้งเกจิอาจารย์ดัง ที่ปลุกเสกมาแล้วนับพันปี มีเทวานุภาพทางด้านมหาเสน่ห์เมตตา เป็นสีผึ้งที่วิเศษที่สุดในโลก ใช้ดีทางด้าน หนึ่ง เจิมหน้าผาก เกิดเสน่ห์เมตตาผู้คนรักใคร่ สอง ทาที่ขมับขวา เสริมบารมีมีชื่อเสียงโด่งดัง สาม ทาที่ริมฝีปาก เกิดเสน่ห์วาจาเศรษฐี สี่ ทาที่ขมับซ้าย กิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ห้า ทาที่เนินนมอุดมสมบูรณ์ หก ทาที่หน้าท้อง คนรักลุ่มหลง เจ็ด ทาที่สัมผัส รัก รักไม่รู้ลืม ตั้งจิตให้แน่วแน่ อธิษฐานขอความสำเร็จ สำราญ พูนผล มหามงคลกับสีผึ้ง อนันตเสน่หาวาจาเศรษฐี ใส่ในตลับโลหะธาตุ ในตลับบรรจุองค์ ไอ้ไข่ โคตรเศรษฐี พี่ไข่ให้รวย ปลุกเสกด้วยเกจิอาจารย์ หนึ่งพัน สำนัก หนึ่งหมื่น พระคาถา พลังบารมี เก้า วาระสมบูรณ์ สำเร็จ วาระที่ เก้า ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืนพระจันทร์ทรงกรด ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ณ ดินแดนก่อนประวัติศาสตร์ สี่พัน ปี บ้านโป่งตะขบ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี สุดอลังการกับพิธีบรรจุสีผึ้ง ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด คืนมหาอุด บรรจุสีผึ้งลงตลับ โดยคณะพราหมณ์ประกาย ณ สงขลา ประกอบพิธีมหาชัยชนะ ชนะทั้งปวง เจริญพระพุทธมนต์ ด้วยพระคุณเจ้า หนึ่งร้อยแปด รูป หนึ่งร้อยแปด พระคาถา
อิติอิติกุมาโรไข่เศรษฐี เอหิจิตตังปิยังมะมะ อิติอิติกุมาโรไข่เศรษฐี เอหิจิตตังปิยังมะมะ อิติอิติกุมาโรไข่เศรษฐี เอหิจิตตังปิยังมะมะ
สีผึ้งอนันตเสน่หาวาจาเศรษฐี สุดยอดสีผึ้งได้นำว่านมหามงคลมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด มาผสมกับรังผึ้ง หนึ่งพันสองร้อย รัง พร้อมกับสีผึ้งโบราณที่เกจิอาจารย์เก่าแก่ได้ปลุกเสกไว้ นำมาหลอมรวมกันให้เกิดเสน่หา ตบะบารมี พุทธคุณ เทวคุณ มหาคุณนิยม เป็นพลังสิทธิชัยชนะ ชนะทั้งปวง ทั้งเทวโลก พรหมโลก และมนุษย์โลก ได้นำว่านทั้งทุกภูมิภาค จากพันสำนัก มาผสมรวมกับสีผึ้งเกจิอาจารย์ดัง ที่ปลุกเสกมาแล้วนับพันปี มีเทวานุภาพทางด้านมหาเสน่ห์เมตตา เป็นสีผึ้งที่วิเศษที่สุดในโลก ใช้ดีทางด้าน หนึ่ง เจิมหน้าผาก เกิดเสน่ห์เมตตาผู้คนรักใคร่ สอง ทาที่ขมับขวา เสริมบารมีมีชื่อเสียงโด่งดัง สาม ทาที่ริมฝีปาก เกิดเสน่ห์วาจาเศรษฐี สี่ ทาที่ขมับซ้าย กิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ห้า ทาที่เนินนมอุดมสมบูรณ์ หก ทาที่หน้าท้อง คนรักลุ่มหลง เจ็ด ทาที่สัมผัส รัก รักไม่รู้ลืม ตั้งจิตให้แน่วแน่ อธิษฐานขอความสำเร็จ สำราญ พูนผล มหามงคลกับสีผึ้ง อนันตเสน่หาวาจาเศรษฐี ใส่ในตลับโลหะธาตุ ในตลับบรรจุองค์ ไอ้ไข่ โคตรเศรษฐี พี่ไข่ให้รวย ปลุกเสกด้วยเกจิอาจารย์ หนึ่งพัน สำนัก หนึ่งหมื่น พระคาถา พลังบารมี เก้า วาระสมบูรณ์ สำเร็จ วาระที่ เก้า ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืนพระจันทร์ทรงกลด ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ณ ดินแดนก่อนประวัติศาสตร์ สี่พัน ปี บ้านโป่งตะขบ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี สุดอลังการกับพิธีบรรจุสีผึ้ง ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด คืนมหาอุด บรรจุสีผึ้งลงตลับ โดยคณะพราหมณ์ประกาย ณ สงขลา ประกอบพิธีมหาชัยชนะ ชนะทั้งปวง เจริญพระพุทธมนต์ ด้วยพระคุณเจ้า หนึ่งร้อยแปด รูป
พี่ไข่เฮอขอได้วายรับอยากได้อะไรมาครับมาหาพี่ไข่บ้านบุญ แล้วพี่ไข่จะช่วยส่งเสริมค้ำจุน ให้ความรักความร่ำรวยเพิ่มพูนบูชาพี่ไข่บ้านบุญ
ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ณ ดินแดนก่อนประวัติศาสตร์ สี่พัน ปี บ้านโป่งตะขบ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี สุดอลังการกับพิธีบรรจุสีผึ้ง ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด คืนมหาอุด บรรจุสีผึ้งลงตลับ โดยคณะพราหมณ์ประกาย ณ สงขลา ประกอบพิธีมหาชัยชนะ ชนะทั้งปวง เจริญพระพุทธมนต์ ด้วยพระคุณเจ้า หนึ่งร้อยแปด รูป หนึ่งร้อยแปด พระคาถา
อิติอิติกุมาโรไข่เศรษฐีเอหิจิตตังปิยังมะมะ อิติอิติกุมาโรไข่เศรษฐีเอหิจิตตังปิยังมะมะ อิติอิติกุมาโรไข่เศรษฐีเอหิจิตตังปิยังมะมะ
สีผึ้งอนันตเสน่หาวาจาเศรษฐี สุดยอดสีผึ้งได้นำว่านมหามงคลมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด มาผสมกับรังผึ้ง พันสองร้อย รัง พร้อมกับสีผึ้งโบราณที่เกจิอาจารย์เก่าแก่ได้ปลุกเสกไว้นำมาหลอมรวมกันให้เกิดเสน่หา ตบะบารมี พุทธคุณ เทวคุณ มหาคุณนิยม เป็นพลังสิทธิชัยชนะ ชนะทั้งปวง ทั้งเทวโลก พรหมโลก และมนุษย์โลก ได้นำว่านทั้งทุกภูมิภาค จากพันสำนักมาผสมรวมกับสีผึ้งเกจิอาจารย์ดัง ที่ปลุกเสกมาแล้วนับพันปี มีเทวานุภาพทางด้านมหาเสน่ห์เมตตา เป็นสีผึ้งที่วิเศษที่สุดในโลก ใช้ดีทางด้าน หนึ่ง เจิมหน้าผาก เกิดเสน่ห์เมตตาผู้คนรักใคร่ สอง ทาที่ขมับขวา เสริมบารมีมีชื่อเสียงโด่งดัง สาม ทาที่ริมฝีปาก เกิดเสน่ห์วาจาเศรษฐี สี่ ทาที่ขมับซ้าย กิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ห้า ทาที่เนินนมอุดมสมบูรณ์ หก ทาที่หน้าท้อง คนรักลุ่มหลง เจ็ด ทาที่สัมผัส รัก รักไม่รู้ลืม ตั้งจิตให้แน่วแน่ อธิษฐานขอความสำเร็จ สำราญ พูนผล มหามงคลกับสีผึ้ง อนันตเสน่หาวาจาเศรษฐี ใส่ในตลับโลหะธาตุ ในตลับบรรจุองค์ ไอ้ไข่ โคตรเศรษฐี พี่ไข่ให้รวย ปลุกเสกด้วยเกจิอาจารย์ หนึ่งพัน สำนัก หนึ่งหมื่น พระคาถา พลังบารมี เก้า วาระสมบูรณ์ สำเร็จ วาระที่ เก้า ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืนพระจันทร์ทรงกลด ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ณ ดินแดนก่อนประวัติศาสตร์ สี่พัน ปี บ้านโป่งตะขบ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี สุดอลังการกับพิธีบรรจุสีผึ้ง ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด คืนมหาอุด บรรจุสีผึ้งลงตลับ โดยคณะพราหมณ์ประกาย ณ สงขลา ประกอบพิธีมหาชัยชนะ ชนะทั้งปวง เจริญพระพุทธมนต์ ด้วยพระคุณเจ้า หนึ่งร้อยแปด รูป
พี่ไข่เฮอขอได้วายรับ อยากได้อะไรมาครับ มาหาพี่ไข่บ้านบุญ แล้วพี่ไข่จะช่วยส่งเสริมค้ำจุน ให้ความรักความร่ำรวยเพิ่มพูนบูชาพี่ไข่บ้านบุญ